พี่กินผักบุ้ง พอแล้วพี่กิน
จะได้ตาจะได้ตาสว่าง
อย่าได้นะ ว้าย แรงมาก
อืม
นี่โสเดี๋ยวเธอวันนี้พามากินของแซ่บที่กลางสยามสแควร์จ้า
แซ่บมากไหมครับ
พี่กินหนูได้พี่ต้องกินทุกอย่างได้แจ่วฮ้อน SO HOT
โซฮอตตาหมูดำ
ตาหมูดำอยู่ location เดียวกันกับร้าน
ข้าวแกง
ข้าวแกง
อ่ามีข้าวแกงด้วย
ค่ะ
เอ่อก็ร้านเกตเตี๋ยวใช่ปะ
ใช่ค่ะเกี๊ยว
อ่
ใช่
เตี๋ยวป๊อกๆค่ะ
า
ใช่อยู่สยามสแควร์ซอยอะไรนะ
ไส้สิบค่ะ
ซอยสิบนะคะบอกเลยว่าที่นี่นะเซ็ตเขาแบบแจ่วฮ้อนรสมากเซ็ตหมูเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
และเซ็ตเนื้อเท่าไหร่ฮะ
เซตเนื้อไทยวากิวสองร้อยเก้าสิบ
และเซ็ตน้องตือเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่คิดเงินครับ
กินฟรี
ฟรี
มาต้องสิบกว่านาทีแล้วยังร้อนอยู่เลยพี่ดูสิ
โอ้ยร้อน
เออนั่นแหละโอ้ควัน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  อืม
อืม
พี่
ชอบไหมครับ
เฮ้ยเกล็ดอร่อยว่ะเดี๋ยวผัดนี้รสอันนี้รส
อร่อยมาก เกดชอบมากหมูนุ่ม
อื
หมูนมนม
นมสด
ม
สด
พี่หนวดต้องเอาข้าวเหนียวปั้นจิ้มกินด้วย
อืม แอปปั้นข้าวเหนียวไม่เป็น
ต้องยังไงนะครับอย่างนี้
นี่โอ้ยเนื้อคู่กันเลยอ่ะ
เนื้อคู่ อืม
อืมอร่อยพี่มาม่าผัดคู่คนไทยเนาะมาม่าผัดเป็นของคู่คนไทย
อ่า ครับ
แล้วหนูจะเป็นของคู่ใครจ๊ะ
คู่กรรม
แรงมากเลย
แรงมากอื
โอ้ ย
ม
อายอ่ะเธอจุยมาก
จุย
อืม
อืมข้าวหมูย่างอ้ามกินแล้วโตเร็วๆนะจ๊ะเป็นเด็กดีนะหนูนะ
อืม
อย่าดื้อนะจ๊ะเฮ้ยอันนี้อร่อยมันเป็นหมู
อร่อย
อบน้ำผึ้ง
พึ่ง
อบน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
ก็หวานหวานก็ว่าหวานหวาน
ใช่
เกดฉันถามเธอตรงๆเถอะ
อ่ะฮะ
วันๆเธอว่างเหรอ เธอคิดอะไรอย่างเงี้ยเธอว่างหรือไงวะ
คือตำเกตมาจากอุดร
อืมอร่อย
โอ้กินไข่เจียวทั้งลูกเลยอ่ะ
เรียกข้าวหม้อแจ่วเลยนะเธอคือกินพวกนี้ก็รสแล้วพวกนี้จานละเท่าไหร่เนี่ย
เออมีตั้งแต่แปดสิบเก้าสิบร้อยนิดๆค่ะ
อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่เนี้ยซุปหน่อไม้
อืม
ซุปหน่อไม้ไม่อร่อยไปว่าร้านนี้ไม่อร่อย อืม
อร่อยไหม
ลุ้นลุ้นลุ้น
เครียดเลยอ่ะ
เอาความจริงนะ
เออ ไม่อร่อยเหรอ
อืม
อ่ะพี่ตอบมา
อร่อยมาก
จริงปะคะ
คือฉันพูดตรงๆเลยนะ
อร่อย
นัวมาก
ใช่โอ้เดือดปุดปุด
น้ำเดือดปุดๆมีเห็ด
อืม
มีใบโหระพาทอง หนูตอกไข่ไม่เป็นพี่
ไม่ต้องหยุดตอบให้
หยุด ยุ่งมากเลยอย่าเธอนี่มัน ฉันจะมาสวีทกันกลางสยามสแควร์ทำให้เป็นเหมือนกันนี่เธอดูไข่นี่ไข่อย่าทำให้แตกนะไข่จะต้องเป็นอย่างนี้เกดเธอเธอทำไข่ฉันแตกไข่ นี่ไข่หนูไข่จมเลย
ได้เรียบร้อย
อืม
นี่โซะนี่ นี่ นี่อ่ะ
ของเด็ดเลย
เอ็นหมู
เอ็นหมู
เอ็นหมูตุ๋น เด้งเด้ง
จะกินนะทุกคนต้องแบบว่าล้างล้างตะเกียบอย่างนี้นะที่หนูสอนให้คนแบบว่าเทคนิคล้างตะเกียบนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติเหรอ
ครับ
เขา
แต่ว่าบางคนไม่รู้บางคนก็ต้องล้างก่อน
ใครไม่รู้
พี่ถ้าหนูไม่สอนพี่พี่ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ
ผมก็กินเลยตรงนั้นเลย
เออใช่พี่ก็กินเลยไม่ได้นะพี่เดี๋ยวหูดับพี่ต่อไข่ไม่เป็นน่ะ
อ่า
ไอ้
อ่าออกมาแล้วนี
ว้ายการตอกไข่พี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูตอกไข่เป็นนะพี่
่ เปิ
พี่
ด
น่ากินมากโอ้ไข่ยังเยิ้มอยู่เลยอันนี้คือรสอ่ะ โอเค โอ้ให้พี่กินผักบุ้ง พอแล้วนี่คือ
จะได้ตาจะได้ตาสว่าง
จะได้จะ ว้าย แรงมาก เอาทุกวันนี้คือตาไม่ดีก็เพราะว่ามาอยู่กับฉันนี่เลยต้อง แค่นี้นะ
แจ่วฮ้อน SO HOT ตราหมูดำนะคะสยามสแควร์ซอยสิบหลังธนาคารกสิกรค่ะ
อืมอร่อยมากอ่ะกลับบ้านได้ปะ
สั่งกลับบ้านได้ซื้อได้หน้าร้านกินที่ร้านได้สั่งกลับบ้านได้ได้ทุกอย่าง
ออนไลน์ได้
ออนไลน์ได้
อืมบายเจอกันนะเธอฝากด้วยนะร้านนี้อร่อยมากเธอฉันพูดได้เลยว่ามาว่า
อะไรทุกอย่าง
มาแล้วไม่ผิดหวังจ้า